ดวง คนที่มีคำว่าพิอยู่ในชื่อ พิอะไรก็ได้นะพอพานก็ได้พอสำเภาก็ได้อะไรก็ได้นะครับเรามาดูกัน คนที่ชื่อมีพิอยู่ในชื่อจริงเขาบอกว่าเป็นที่ภูมิใจของญาติพี่น้องหรือพ่อแม่ แสดงว่าเป็นคนที่พ่อแม่ภูมิใจในตัวเขา แม่หญิงบอกว่าพิธานี่แหละ ฉะนั้นเนี่ย พิพิมพ์อะไรก็ได้ฉะนั้นแสดงว่าตัวเขา เป็นที่รักและ ภาคภูมิใจ เหมือนกับว่ามีความภูมิใจในตัวเขา นี่คือชื่อที่ทำให้พ่อแม่หรือญาติพี่น้องมีความภูมิใจ เป็นคนที่เหมือนก็ถ้าตั้งใจเรียนก็ตั้งใจเรียนเลย ถ้าเป็นเด็กดีก็เด็กดีเลยถ้าเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายก็ทุกคนก็รัก คือเขาเรียกว่าเป็นที่โปรดปราน แต่โดยเฉพาะต้องเป็นกับพ่อแม่หรือปู่ย่าตายาย อันนี้จะมาแรง ฉะนั้นทำอะไรก็ให้หมด นี่แหละอ่ะมาดูต่อ คนที่ชื่อมีพิอยู่ที่ชื่อจริงเนาะ คนที่มีคำว่าพิอยู่ในชื่อเป็นคนขี้อาย พื้นฐาน ขี้อายต่อสาธารณะ แต่จะทะเลนหรือกล้าแสดงออกกับหมู่เพื่อน หรือคนรู้จักเท่านั้น ฉะนั้นเขาจะเป็นคน เหมือนกับมีมาดแต่จริงๆแล้วอ่ะขี้อาย ฉะนั้นจะเป็นเฉพาะในช่วงวัยเด็ก จนถึงอายุเช่นอาจจะ เริ่มทำงานหรือว่าเริ่มเป็นคนที่เขาเรียก ผ่านวัยเขาเรียกว่าอายุ21อ่ะ18 21แล้วกัน จะเริ่มเป็นคนกล้าแสดงออกซึ่งผิดจากตอนเด็กๆเลย จะเป็นคนเงียบ จะเป็นคนไม่กล้าแสดงออก นี่เขาเรียกว่าคนที่มีพิอยู่ในชื่อ มันจริง แล้วจะบอกว่าแม่นจริงๆคนที่มีพิจะเป็นคนที่ ครั้งหนึ่ง หรือมากกว่าหนึ่งครั้งทำให้แม่เสียใจและเสียน้ำตา หรือมากกว่าหนึ่งครั้งที่ทำให้แม่เสียน้ำตา ความหมายก็คือ คนที่มีชื่อพิอยู่ในชื่อเนี่ยเขาเรียกว่า แก้ไข ปรับปรุงตัวดูเหมือนเป็นเด็กเรียบร้อยนะ แต่ต้องเป็นคนที่เคยหลงผิด หรือทำที่แบบ เขาไม่อยากเชื่อแต่ก็ทำลงไป เขาไม่อยากเชื่อว่าเด็กคนนี้ที่เขาเชื่อว่าไม่ทำทำลงไปอันนี้แหละคนที่มีคำว่าพีอยู่ในชื่อเขาเรียกว่าทำให้แม่หรือพ่อแต่ส่วนใหญ่จะเน้นแม่เพราะเหตุผล จะมีความผูกพันนะ กับแม่ แต่มันเหมือนกับอะไรรู้ปะ เหมือนกับชีวิตนี้แม่เป็นเจ้าของชีวิต เคยเห็นแบบนี้ไหมที่แม่เป็นเจ้าของชีวิตแล้วทำให้เรารู้สึกเราไม่โต เราไม่โตฉะนั้นนี่คือคนที่มีพิอยู่ในชื่อ คนที่มีชื่อพิอยู่ในชื่อเป็นคน <coughs> ขยัน ตั้งใจ แต่เชื่อไหมว่า ทำงานช้า เขาเรียกว่าทำงานช้าในความหมายส่วนหนึ่งนะ 50% ของคนที่ชื่อที่มีพีนะจะทำงานช้าเพราะว่ามีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือให้เราเรียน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  เข้าใจความหมายนะถึงจะไม่มีเงินก็มีญาติมีปู่มีน้ามีป้า ให้เราได้เรียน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 เพราะเขาตั้งหวังว่าอู้ขยันจริงเป็นเด็กดีจริงนี่คือยกตัวอย่าง ฉะนั้นก็จะเป็น ลักษณะที่เขาเรียกว่า มีโอกาสได้เรียนมีโอกาส ที่เข้าไปทั้งๆจะเป็นลูกคนจนก็ช่างหรือคนไม่มีเงินก็จะมีโอกาสนั้นเพราะมีคนสนับสนุนช่วยเหลือ แต่สิ่งหนึ่งเขาบอกว่า ทำงานช้าในความหมายผมคือมันมีการผลักดันชีวิตเขาเหมือนกับมี คนคอยช่วยเหลือ ทั้งทางตรงทางอ้อมนะ จะเรียนหนังสือจะทำอะไรก็มีครูครูใหญ่มีใครก็มาช่วย อะไรเงี้ย หรือมีพ่อแม่มีปู่มีย่า คือแบบคุณสบายกว่าคนอื่นละกันนะ แต่เด็กดี แต่เคยก้าวผิด แล้วที่สำคัญอะไรรู้ไหม เป็นคนถ้าคนที่มีพีอยู่ในชื่อนะ เป็นคน ต้องดำรงชีวิตอยู่ในการศึกษาการเรียนหรือเขาเรียกว่า ทำราชการ แต่คนที่มีพีอยู่ในชื่อ จะเบนเข็มชีวิตไปอยู่ในชีวิตสบายตรงที่ว่า มันไม่ต้องโลดโผน ถึงเวลาถ้าจะลำบาก ก็จะต้องได้คู่มาช่วยประคับประหงมหรือทำให้พอมีคู่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆหรือไม่งั้นก็ไปเป็นข้าราชการแบบ ไปเรื่อยๆแล้วก็ไต่เต้าได้ ดีขึ้นสูงขึ้นตำแหน่งดีขึ้น ฉะนั้นพีส่วนใหญ่ จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าให้ความรู้ การศึกษาหรือราชการ 80%มันมีสองเส้นทางสำหรับคนชื่อพี จะต้อง เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวถ้าเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิง จะได้มีคนมาช่วยเลี้ยงลูกทั้งที่เป็นลูกติด เข้าใจความหมายนะ ฉะนั้นดวงของคนที่มีพีเนี่ยโอกาสที่ เหมือนกับ เขาเป็นคนดื้อแต่ดื้อเงียบอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผิดพลาดเพราะตัวเขาเอง อาจจะไม่มองว่าเป็นเรื่องผิดพลาดก็ได้นะเพราะว่าเขาเป็นคนดื้อเงียบ นะเพราะว่าดวงของคนที่มีคำว่าพิอยู่ในชื่อเป็นดวงเขาเรียกว่า มีลูกติด ให้คุณเลือกนะลูกติดด้วยตัวเอง หรือว่าลูกติด จากคนที่อยู่ด้วย เพราะว่าดวงนี้จะเป็นดวงต้องโดนสองเด้ง ต่างแม่ต่างพ่อ แล้วชีวิตเขาจะต้องโดนด้วยตั้งแต่เขาเกิด 1,000,000%ไปดูทุกคนเลย รู้จักใครไหมที่มีพิ มีสองทางเลือก คอยดูนะ อ่ะนี่คือสิ่งที่ทำนายเนาะ คนที่ชื่อพิอยู่ในชื่อจะเป็นคนปิดทองหลังพระ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้คนอื่นประสบความสำเร็จ แต่เป็นคนที่อยู่ข้างหลังเป็นคนที่อยู่ให้คำปรึกษาหรือว่าเป็นคนที่คอยช่วยคน เขาจะเป็นคนคอยช่วยคนแบบนี้แหละ เนาะทัศนาลัยบอกแม่นมากค่ะ พ่อช่างทองในร้านชื่อพิทักษ์ ไปดูเลย มันจะเป็นสองอย่างนะรวมทั้งตัวเขานะเช่นตัวเขาจะมีพ่อแม่ต่างพี่น้อง เรียกพี่น้องต่างพ่อแม่อะหรือตัวเขาเองนี่แหละมีลูกติดหรือไปมีเมียนี่แหละมาติดลูกติด จะต้องเจอเขาเรียกพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยว ฮู้ ขอโทษทีนะ คนชื่อพีจะต้องครั้งหนึ่งในชีวิต สองครั้งเลยดีกว่า ครั้งที่หนึ่ง มีคนเข้าใจว่าเราทำให้คนอื่นเสียชีวิต มีคนคิดอย่างนั้น ตอมใจ หรือไปอยู่ในเหตุการณ์ ที่มีการเหมือนกับการตายผิดปกติ การตายผิดปกตินะ แล้วเราเป็นลูกเราเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น แล้วคนก็มองเราแย่ๆหรือเมื่อเจออุบัติเหตุครั้งใหญ่ เราไม่เป็นไรแต่คนในรถหรือคนที่ไปด้วย เสียชีวิตกัน อันนี้คนชื่อพิถือว่าเฮงมหาเฮงรอดตาย อย่างที่สองเขาบอกว่าคนที่มีชื่อพิอยู่ในชื่อเขาเรียกว่า บอกให้อย่างนะ ชีวิตเราเนี่ยมันเหมือนกับ ไม่เคยล่วงอ่ะมีแต่คนเข้ามาพยุงทุกครั้งหรือทำให้คนอื่นเจริญก้าวหน้า แต่ตัวเราจะต้องเจอสถานการณ์ในชีวิต คือ เศร้าใจที่สุดโดยตกต่ำที่สุดในชีวิตโดยเฉพาะสองเรื่อง ครอบครัว การ ประคองครอบครัวกับ งาน ดูเหมือนจะดีนะ แต่มันคือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตที่เกิดขึ้นแล้วเราต้องเศร้านอนก่ายหน้าผากน้ำตาร่วง นั่นคือมันจะต้องเกิดมันแบบเหมือนคนแบบ ปึ้งโดยที่ไม่เคยคิดมาก่อน